อันนี้เป็นโครงการร่วมมือกับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เขตสองจังหวัดพิษณุโลกนะคะกับเทศบาลนครพิษณุโลกในการที่จะตรวจเชิงลึก ในตลาดนะคะเนื่องจากว่าตลาดของเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยมีหลายแห่งและตลาดร่วมใจเนี่ยก็มีการติดเชื้อไปแล้วแม่ค้านี่ติดเชื้อก็มีโครงการนี้เกิดขึ้นจุดประสงค์ของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็คือต้องการตรวจเชิงรุกแล้วก็สร้างบุคลากรในพื้นที่ให้เข้าใจในเรื่องการใช้เครื่องมือในการตรวจคือ เอ ที เค จะได้ตรวจเป็นก็มีการร่วมมือกันกับอสมในเขตเมืองนะคะโดยทางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยจะมาให้ความรู้ตรงนี้การใช้เครื่องมือแล้วก็ใช้พื้นที่ก็คือตลาด ร่วมใจของเรารวมทั้งตลาดบ้านคลองด้วยสองแห่ง
เราจะเล่าถึงที่มาที่ไปของโครงการนี้ก่อนนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการของศูนย์ศาสตร์ที่สองพิษณุโลก เพื่อที่จะอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับอสมในพื้นที่นะครับ เพื่อให้ สามารถไปดูแลประชาชน ให้ใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งซึ่งชุดที่เราจะมาถ่ายทอดเนี่ยประชาชนสามารถใช้ชุดทดสอบเนี่ยตรวจตัวเองได้นะครับ แต่เพื่อให้มีความรู้ในการระมัดระวังแล้วก็ แล้วก็มีการใช้ชุดที่ถูกต้องนะครับ เราจึงมีการให้ความรู้กับประชาชนก่อนนะครับ แล้วที่เราเลือกตลาดของเทศบาลนครพิษณุโลกแห่งนี้นะครับ เป็นที่แรกที่เราจะดำเนินการก็เพราะว่า ในตลาดเนี่ย มีผู้คนจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก และมีแม่พ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากนะครับ แล้วก็ เป็นตลาดที่คิดว่ามีความเสี่ยงนะครับมีการเข้าออกของผู้คนจำนวนมากนะครับในในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เพื่อให้ ผู้จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีความมั่นใจในการที่จะมาซื้อของในตลาด
วันนี้เป็นการ ลงทะเบียนรับสมัครแม่ค้าที่จะเข้าตรวจ เอ ที เค เพราะต้องลงทะเบียนตามความสมัครใจก่อนแต่แม่ค้าให้ความร่วมมือมากเนื่องจากว่าทุกคนก็กลัวและทุกคนก็อยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าแต่การฉีด การตรวจ เอ ที เค ทำให้ ตลาดนี้ได้รับการรับรองว่าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดนี้ไม่ได้เป็นโควิด สิบเก้า นะสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างมาตรฐานให้กับตลาดนี้ด้วยก็นับว่า เป็นเป็นเป็นโครงการที่ดีมากนะคะของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์และต่อไปเทศบาลเนี่ยถ้ามีกลุ่มเสี่ยงที่ไหนในชุมชนหรืออะไรเราก็อาจจะใช้ทีมเนี่ยลงไปฉีด เอ ที เค เชิงรุกให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนด้วยนะคะนอกจากตลาดแล้ว